ใครสาย healthy vegan หรือ plant-based ห้ามพลาดร้านนี้เลย อาหารเครื่องดื่มขนมของกินเยอะมาก วันนี้จะพาไปกิน กิน กิน Eat Guide อี พี สอง วันนี้เราพามาที่ร้าน Kleens Station ที่ Jazz Green Village แถวคูบอน เราเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นร้าน Kleens Station มาก่อนค่ะ เพราะว่าเขามีหลายสาขา ร้านเขาจัดแบบมินิมอลเกาหลีเกาหลีค่ะ เปิดร้านเข้าไปนะคะ ของมีเยอะมากค่ะ โดยเขาจะเน้นการรวบรวมสินค้าสุขภาพเอาไว้ในที่เดียวแบบที่เดียวจบ one stop service เลยค่ะ จะมีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม เบเกอรี่ ขนมของทานเล่นต่างๆ รวมถึงเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ วันนี้แอมตั้งใจจะมาช้อปปิ้งของเข้าบ้าน แล้วก็มากินเมนู plant-based ต่างๆ มาที่นี่ทำให้รู้เลยค่ะว่าเมนู plant-based คือมันอร่อย เขามีเคาน์เตอร์ทำอาหารแบบสดๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มของเขานะ แอมชอบมากเลย เขามีการระบุกิโลแคลอรี่ให้ด้วยนะคะ แอมมาสั่ง lemon lime soda ศูนย์กิโลแคลอรี่ค่ะ หรือว่าถ้าใครสายกาแฟก็สั่งเป็นอเมริกาโน่ได้นะ สาม แคลเอง เขามีตู้เบเกอรี่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากกินอาหารก็ไปช้อปปิ้งเบเกอรี่ได้ ราคาไม่แพงจับต้องได้จริงๆค่ะ ไอตัวนี้คือตัวที่เราแนะนำนะ คือ whey bun อันนี้คือ สามสิบห้า บาทเองนะคะ แป้งจะนุ่มๆ ข้างในจะเป็นเนื้อมูสนะคะ ของแอมเป็นช็อกโกแลต ก็จะข้างในจะเป็นเนื้อมูสช็อกโกแลต นี่นี่คือแบบกินให้ดูไปละหนึ่ง นุ่มมากคุณ มาถึงเป้าหมายหลักที่เรามาแล้วค่ะ เราอยากกินพิซซ่า แต่นอกจากมีพิซซ่านะคะ ใครมาคนเดียวก็สามารถสั่งเป็นเมนูข้าวได้นะ เบอร์เกอร์ก็มี พิซซ่าอันนี้คือสุดยอดจริงๆอ่ะ คือเรารู้เลยว่าเขาใช้วัตถุดิบดีมากอ่ะ คือชีสคือยืด กินข้าวแล้วก็มาต่อด้วยกินหวานสิจ๊ะ อันนี้คือเพิ่มโปรตีนด้วยการกินไอติมที่ทำมาจากเวย์ไปเลยจ้า กินแบบ two-tone ไปเลย รสชาติคือไอติมค่ะ ไม่มีอะไรผิดปกติ ไอติมค่ะ อร่อย ที่นี่ยังมีของอีกหลายอย่างมากนะคะ มีพวก plant-based โปรตีนต่างๆนะคะสำหรับคนที่กินวีแกนหรือ vegetarian นะคะ ก่อนกลับบ้านเราก็มาสอยนี่จ้า อกไก่ปั่น ใครกลัวว่ารสชาติจะกินไม่ได้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คือรสชาติโอเคดีเลย ผู้หญิงก็กินได้นะ ร้านยังมีมุมนะคะ สวยๆ ชิคๆ แล้วก็จัดแสงได้ดีนะคะ ให้เราสามารถถ่ายรูป รูป รูป เอาไปอวดโซเชียลมีเดียนะคะ ว่าเรากินอาหารสุขภาพ Eat Guide คราวต่อไป ใครอยากจะให้ไปไหนแนะนำได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ เราจะตามไปกิน เราจะตามไปช็อป ป้ายยามาเลย และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ นอกจากสารพัด Eat Guide แล้วก็ยังมีคอนเทนต์สุขภาพต่างๆ ที่อัปเดตความรู้ให้ทุกวันนะ ไปเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปกินก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ